ฉะนั้น ในฐานะผมเป็นตัวแทนฝ่ายคณะสงฆ์นะครับมีหลายท่านสงสัยว่า
ครับ
หลวงพ่อ ตักบาตรพระสงฆ์10,000 รูปเนี่ยรู้อยู่ว่าโคราชเป็นเมืองใหญ่มีวัดเยอะมีพระเยอะมันไม่น้อยนะครับพระเดชพระคุณครับหมื่นรูปเนี่ย เอามาจากไหนหลวงพ่อครับ
อ๋อต้องขออนุโมทนา คำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนอยากทราบ
ครับ
ทุกคนอยากรู้ว่าจะจัดการบริหารอย่างไรจะนิมนต์พระมาอย่างไร อันที่จริงแล้วพระสงฆ์ในโคราชในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เกือบ 3,000 วัดเนี่ยทั้งมหานิกายและธรรมยุตเนี่ย เราก็จะ กราบอาราธนาพระสงฆ์ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นหลักก่อน
เป็นเบื้องต้น
เอาเป็นเบื้องต้นเอาเป็นหลักก่อนทีนี้ถ้าอย่างไรแล้วเราก็มีเพื่อนอีก 4-5 จังหวัดที่อยู่ใกล้
โอ
ครับ
้
ๆจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
จังหวัดชัยภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ในภาค
ครับ
11เนี่ย
อ๋อเขตการปกครองภาค 11ครับผม
ใช่
ที่เรียกว่านครชัยบุรีเนี่ยเนาะหลวงพ่อครับ
ใช่ใช่ทีนี้หลังจากนั้นก็อาจจะไปทางสระบุรีบ้าง
อืม อ๋อ
อาจจะไป
ปทุมธานีบ้าง
ปทุมธานีบ้าง
อยุธยาใกล้ๆที่เดินทางประมาณสัก 100 กิโล
อยุธยาที่เดินทางมาใกล้ๆ
อืม ครับผม
ทีนี้เราก็จะเอาจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็บริหารจัดการกันว่า ตอนนี้คณะสงฆ์กองงานเลขานุการฝ่ายเผยแผ่
ครับ
ก็กำลังทำงานอยู่
อืม
กำลัง จัดการบริหารเตรียมและตอนนี้เตรียมนิมนต์พระในวัดต่างๆในเขต
ครับ
32 อำเภอเนี่ย
ครับ
เพื่อจะได้มาเป็นหลักก่อนหลังจากนั้น มีมากน้อยเท่าไหร่เราก็ค่อยขยายไปยัง4จังหวัด
ครับ
อืม
5จังหวัดที่เราพูดถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนคือพระสงฆ์ที่จะได้มาใน
เป็นเนื้อนาบุญ
เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม
สรุปว่าโคราชนี่เป็นเหมือนกับเจ้าของพื้นที่ยัง
นี่
เจ้าของ
ไงต้องคณะสงฆ์โคราชต้องเป็นหลักก่อน
ใช่
เอาคณะสงฆ์โคราชเป็นหลักก่อน
ก็สื่อสารผ่าน ภาคีเครือข่ายที่สงสัยนะแต่ให้โยมแตงตอบผมว่าไม่โดนให้ต้องตาตอบก็ไม่โดนเนี่ยพระเดชพระคุณตอบให้แล้วว่า
ครับ ครับ อืม
พระเอามาจากไหน
ครับ
เราเบาใจเรื่องพระหมื่นรูปแหละ
ครับ
ฝ่ายของโยมพี่แตงมีอะไรหนักใจเขาฝากถามไหม
ต้อง ก็เมื่อกี้ฟังหลวงพ่อแล้วนี่ถ้าพระ 10,000 รูปเนี่ยมาเดินรับบิณฑบาตแต่ถ้าญาติโยม1 ต่อ 1สมมุติว่าพระหมื่นโยมหมื่นเนี่ยมันก็พระท่านก็ไม่ปลื้มเนาะใช่ไหมครับหลวงพ่อมันอย่างน้อยถ้าพระสัก1รูปต่อโยมสัก5คนแสดงว่าเราต้องมีการเชิญชวนญาติโยมอย่างน้อย
ครับ ใช่ใช่ใช่
50,000 แล้ว
ฮะ
พี่แตงคน50,000 คนที่มาอยู่ในเมืองมันไม่ท่านจะพูดเล่นนะ
ก็ครึ่งแสนครับทั้งพระ
มันไหวไหมไหวไหมคน50,000คนเราไหวไหม
โยมจะมายังไงครับหลวงพ่อตอนนี้ประชาสัมพันธ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราผู้ว่าราชการจังหวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยในส่วนของฆราวาสญาติโยมมีการประชาสัมพันธ์ไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับหลวงพ่อครับ
โอ้ในส่วนการประชาสัมพันธ์ที่ให้ญาติให้โยมรับรู้รับทราบเนี่ย ตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ประชุม
ครับ
ประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมที่จังหวัด
อืม
แล้ววันนั้นท่านเจ้าคุณพระราชวชิรศรีมาภรณ์
ครับ
ท่านก็เข้าร่วมประชุมด้วย
ครับ
แล้วก็แจ้งให้อำเภอทุกอำเภอได้รับทราบ แล้วก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็เป็น <coughs> เขาเรียกว่าเป็นแม่งาน
เซ็นเตอร์หลักครับ
เป็นองค์กรหลักแล้วก็สำนัก พุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา
พุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ครับผม
ทั้งสองกระทรวงทั้งสองหน่วยงานเนี่ยก็ร่วมกันรับผิดชอบอย่างเต็มที่ แล้วก็เราเห็นอย่างนี้เราก็ประชาสัมพันธ์
อืม
อันที่จริงแล้วคนในนครราชสีมาเนี่ย32อำเภอเนี่ย ไม่ต่ำกว่าล้านคน
โอ
อื้
ครับ
ม
เอามาแค่50,000รู้สึกใจไม่ถึง10%
ครับ
<chuckles>
ทีนี้อยากจะเชิญชวนญาติโยมเพราะว่า
ครับ
เราเป็นจังหวัดที่ใหญ่
อืม
ถ้าออกมาน้อย การทำงานก็รู้สึกเหมือนจะ เขาสามัคคีกันไหม
ครับ
ทางฝ่ายข้าราชการฝ่ายประชาชนเขาสามัคคีกันไหมทางฝ่ายพระสงฆ์ก็สามัคคีกันไหม
อืม
ตัวนี้จะเป็นคำตอบถ้าเรามาเยอะ มันจะเป็นคำตอบโดยที่เรียกว่าไม่ต้องประชาสัมพันธ์
เป็นรูปธรรมเลย
เป็นรูปธรรมเป็นคำตอบว่าโอ้ชาวนครราชสีมาเนี่ย เขาไปตักบาตรกันจริงๆตอน
อืม
อืม
นี้ทราบข่าว แว่วๆมาว่า โรงแรมทุกโรงแรม
ครับ
เต็มแล้ว
โอ้โฮ
แสดงว่าคนตักบาตรไม่ใช่คนโคราชแล้วถ้ามาจากถ้า
โรงแรม
ต่างจังหวัด
จองโรงแรมแสดงว่ามาจากที่อื่น
ครับอืม
ถ้าคนโคราชไม่มาอายคนที่อื่นนะ
โอ้ดีเอาอีกแล้วนะครับดีสับพูดดีอีกแล้วนะครับถ้าไม่มาเซ็ตเลยตกข่าวเลยตายแล้วตกบุญเลย
โอ้ย <chuckles> เออ ครับ